ตาบิณฑบาตที่หลวงตาบุญชื่นบิณฑบาตที่ วัดเนินสมบูรณ์นะคะ วัดเนินสมบูรณ์ตำบลห้วยซ้ออำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายนะคะ เพื่อนๆเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
เช้านะครับหลวงตาบุญชื่นนะครับ เราก็ออกมาตั้งแต่ ตีสามครึ่งก็มีนะครับ ตีสามครึ่งตีสี่นะครับก็มีที่หลงตา แต่ถ้าเรามาเร็วนะครับเราก็จะได้มีโอกาส นะครับขึ้นไปกราบหลวงตาใกล้ๆแล้วก็ได้ถ่ายรูปด้วยนะครับ ถ้าเรามาสายที่หลังเรามาเยอะก็ จะเข้าไปไม่ถึงนะครับ
ยืนใส่บาตรนะเต้ายืนใส่บาตรเต้า ยืนใส่บาตรเต้ายืนใส่บาตรยืนใส่บาตร ยืนใส่บาตรตา ยืนใส่บาตรนะเต้า
พี่นันพี่นัน พี่นัน พี่นัน นี่นี่อยู่นี่ นี่นี่อ่ะไปเลย
<laughs>
อืมถอยมาถอยนอกหน่อย
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
เฮ้ย
ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ให้มาอยู่ข้างตั้มนี่แล้วจะได้ไม่ขวางหน้าไม่ขวางหน้าเนี่ยเนี่ยถ้าอยู่อย่างนี้นี่แกต้องมาอยู่ตรงนี้ เออ
ไม่ให้ตามกันไหม
ไม่เราอยู่ตรงนี้เพราะอย่างนี้ไปอยู่หน้าหลวงตาภาพมันออกมาไม่สวย
เออโอเค
เอออย่างนี้อย่างนี้สวยเอ้ยเดี๋ยวไปดิเดี๋ยวไป เออเนี่ยตรงนี้ขนานข้างกับตั้มเลยเอออย่างเงี้ยเอาได้เออ
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
สวัสดียามเช้านะครับพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับร่วมตักบาตรเช้ากับหลวงตาบุญชื่นนะครับ
ลุกขึ้นยืนจ้าลุกขึ้นยืนยืนจ้ายืนยืนใส่บาตรเนอะจ้า
ถอดรองเท้าด้วยนะครับผม
ยืนใส่บาตรเต้า
ถอดเท้าถอดเท้าถอดเท้าครับถอดเท้าครับ
ยืนรอเลยเต้า
ถอดรองเท้าด้วยนะครับ
แม่อันนี้เอาจนบาทก็พอเต้า เอาจนบาทไม่ต้องเทนะเต้า
ผู้หญิงผู้หญิงนะ ฝาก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  เสียงหน่อย ครับยืนเลยครับ พ่อเดี๋ยวยืนเลยนะพ่อนะยืนด้วยยืนใส่
ภาพสวยมากเช้านี้
คนยกคนบาทเลยนะเตรียมคนบาท
สไตล์ยักษ์เออสไตล์ เอาถอดรองเท้ากันเจ้า ยืนเจ้ายืนใส่เออยืนนั่นใส่บาตรเนอะเจ้า แม่ยืนใส่บาตรเนอะเจ้า สาธุเจ้า สาธุเนอะเจ้านะคะ พุทธศาสนิกชนนะคะ
ครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ครับ ถ้า ไผติมาที่หลังนะ
เดี๋ยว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 